บัส
ก็สวัสดีเหล่าคนชอบเกมการ์ดทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาอยู่กันในช่วงอะไรวะครับคุณวันฮะ
ช่วงเปิดบล็อกยังไงเล่า
เปิดบล็อกยังไงเล่า
เฮ้ยบริไฟไม่ออกมานานแล้วนะคุณลินจะเปิดบล็อกอะไรกันเนี่ย
ก็คือนะครับคุณบันนะ
ครับ
เราไม่ได้มาเปิดบันไดไฟ
อ๋อ
คุณบันเห็นหรือเปล่า
เฮ้ยมันก็เป็นแบบของผมไม่ใช่เหรอคุณลิน
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยมึงจะมาเปิดอะไรคือมึงจะมาเปิดแวนการ์ดมึงจะเอาเพย์แมทบันไดไฟมาเปิด
คือเป็น อ๋อ
ไม่ได้คุณบันแบบนี้ไม่ได้ซึ่งบล็อกที่เราจะเปิดในวันนี้นะก็คือบล็อกนี้เลย
โอ้ยไง
ทวิงโอ้
โอ้
ย ไทยจังอะ
อ่ะชื่อบล็อก
ก็เป็นบล็อก VGT D-CP01 นะ
อืม
โอ้เป็นบล็อกสุ่มเลยนะคุณบันแล้วก็นี่ตัวนี้ผมชอบมากกับ Verdina Valiante
โอ้ยเธอมันเท่จังวะคุณลิน
ผมชอบมากนะ
มากล่องนี้มีอะไรบ้าง
โอ้โหก็คือกล่องนี้นะก็จะเป็นของเสริมจากพวกบล็อก SD ที่ออกมาก่อนหน้านี้เลย
อ๋อนี่ ข้างหลัง
อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวเสริมที่จะออกมาในบล็อกนี้นี่ อ่ะเริ่มไว้ตรงกลางก่อนอ่ะอย่างนี้แหละ
อย่างตัวแรกเลยคุณลิน
ตัวนี้เนี่ย ผมไม่รู้จัก ตัวนี้
อ่ะถ้ามันสำคัญเดี๋ยวก็จำได้เองอ่ะตัวที่สองที่สองนี่
อันนี้ก็เป็นบาโลนะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีน้ำเงินม่วง
บาโลอะไรก็ไม่รู้
นี่อันนี้ออฟฟิศตัวนี้
อุ้ยเท่มากตัวนี้
คือ
โลกมืด
ซองจินอูมาเองเลย
โอ้ยเชี่ยจักรพรรดิเงาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เฮกซาออก
อุ้ย ศึกษามาดี
กูรู้ได้ไงเนี่ย
มึงศึกษามาดีต้องรู้ชื่อตัวแรกดิวะ
อันนี้ก็ไม่รู้
ตัวสามตัวสาม
นี่ตัวสุดท้ายนี้อันนี้ก็คือซอก้านะ
ตัวท้ายตัวท้าย อุ้ย
แล้วบล็อกเนี่ยคือของเล็กสีเขียวนี่ก็จะได้มาโคเซนกันแล้ว
เฮ้ยมาโคเส้นคืออะไรครับคุณลิน
โอ้คือปราสาทเวทนะคุณบัน
โอ้ย ไม่เคยได้ยินศัพท์แบบนี้มาก่อนในบรรยากาศเลยนะเนี่ย
ก็เป็นแบบสารที่น่าสนใจมากนะสำหรับซอก้าเนี่ยเป็นของเสริม
เฮ้ยแต่เราซื้อกล่องใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมีของที่เราหวังอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ของที่เราหวังนะ
อ่ะใบนั้นก็คือ
ทริกสตาร์
ที่แพงที่สุดของกล่องนี้
ใช่ที่แพงที่สุดของกล่องนี้นะ ต้องเป็นทริกสตาร์เท่านั้น
โอ้
ทริกสตาร์
อาร์ยูยู
art ยูยู art ตัวละครเหมือนบัดดี้ไฟเลย
คือแบบเป็น art SP บัดดี้ไฟ
ก็ประมาณนั้นแหละคุณบันเห็นเขาบอกมันมีแค่50ใบเท่านั้นนะแล้วก็มีเนวาน่านะเนวาน่าก็จะเป็น
เออ
art พิเศษ อันนี้ก็จัดว่าแพงเหมือนกันหายากเหมือนกันมีแค่50ใบเท่านั้น
ขึ้นภาพไปเลย
ก็โอเวอร์แดงอะไรเงี้ยโอเวอร์แดงผมก็อยากได้แล้วก็ตัวของอะไรนะเวอร์ดิน่าร่างต่างๆอย่างเช่นอาลุกซ์ตัวนี้ผมก็อยากได้มากเลยตัวนี้เป็นบอกเลยว่าเป็นลูกรักผมตัวนี้คือใส่ติดแน่นอน
อ๋อ
แล้วก็เบอร์ดิน่าวาเลนเต้ full art นี่ก็สวยเหมือนกันนะก็เป็นตัวหน้ากล่องเนี่ย
คือส่วนมากเล็งการ์ดพระเอกเลยมาจะรอใช้อะไรเปิดเลยดีกว่าไหม
เท่ มาก็มาเปิดบล็อกกันเลยดีกว่านะ ไป วู้ เปิดดูกันดีกว่านะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ออกมาดิ โอ้ สวยงามนะคุณบันเฮ้ยมีอะไรแถมมาให้ด้วยเว้ย
โอ้ย คือกองทัพเงา
กองทัพเงาของ
ซองจินอู
โอ้ก็ถุยคุณบัน ชื่อ มา
แกะเลยดีกว่า
ค่อนข้างน่าสนใจมากมาดีกว่า
ไปขอแถวหนึ่งแล้วกัน เชิญเปิด
เปิด
ซับตรงกลางตรงกลาง
เพื่อ เพิ่มสีสันนะ มา เริ่มจากผมเลยนะคุณบันเริ่มก่อน ชึบดูกล้องหน่อยเชี่ยการขาด ก็เฮียละ
แกะตรงหน้าของ
ชวิง
อุ้ย
พางอู้ ของสีเขียว สีเขียวโอ้ PG สีเขียวอุ้ยตัวนี้น่ารักจัง โอ้ก็ยังไม่มีอะไรนะ
ของหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วอันนี้แหละ
อันเนี้ย
ในซองสุ่มหนึ่งซองก็จะมีการ์ดอยู่4ใบนะ
โอ้โหน้อยจัง
โอ้แต่เป็นการ์ดฟอยล์ล้วนๆเลยคุณบัน้
โอ แพงพวกนี้นี่เอง
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
ดูของผมบ้างดู เปิดมาไม่เจอสีอ๋อนี่ก็เป็น PG แดง
โอ้ PG แดง ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อ Twin Buckler Dragon
นี่
ก็เป็น PG Tech ใช้จนจบภาคเลย
ใช่ก็คือแบบถ้าเกิดมีแค่2ใบบนมือคือไม่ต้องทิ้ง
อ๋อนี่
นี่นี่ของใหม่ นี่มีชื่อละ
ยูจิน
ชื่อยูจีนชื่อยูจีน้
โอ ชื่อยูจินเอง
ชิง ชุบโอ้วันนี้ก็จะเป็น PG
PG Tech ของสีน้ำเงิน
ของสีน้ำเงินนะ Q South Head Dragon เท่ดีเท่ดี สีน้ำเงินอันนี้สีเหลือง
เฮ้ยสีเหลือง
ของสีเหลืองแฮะอู้มาแล้วใบแรกกับโอเวอร์เขียวนะ
แต่ไม่ใช่ full art
กับ Blaze Favor นะ ถือว่าสวยงาม
เฮ้ยโอทิกเกอร์มาแล้วเว้ย
มาแล้วโอเวอร์ trigger ของแต่ละสีนะ
มาไวใช้ได้เลย
บางสีก็ไม่ได้เห็นเขาว่าอย่างนั้น
นี่สีน้ำเงินสีเขียว โอ
โอ้นี่ตัว้นี้ลูกรักผมเลย
เวอรีนาอาลุส ก็คือลงมาคาร์บาสตัวสอง
จ่ายของแซบตัวฮิวกับโอเวอร์
ตามคลิป
นี่สีเงิน นี่ตัวนี้ก็ของใช้ของสีเหลืองนะ
เอ้ยของบาชั่น
ดาบสวนแห่งความเจิดจรัสโอเดนตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
ใช่ต้องใส่
เดี๋ยวแยกกันสีเงินอยู่นี่ เงินอยู่นี่
นี่โอ้ยแต่ไม่ full art อันนี้ของออฟฟิศ
อันนี้
สามัญน้ำเงิน ของต้องมี
กุงดูรังนะ นี่
นี่หน้าแวนของบาโล
บาโล มาละ
เป็นตัวหน้าแวนเลย
นี่ โอ้นี่ PG เทคของสีเหลืองไหมไอจิสแมดากอนเอากูดูมาตอนแรกๆมังกรเหรอนี่
เฮ้ย ฟอยสวยเนี่ย
ไอจิสแมดากอน
สวยอยู่สวยอยู่
สีแดงนี่มาอีกแล้ว
หน้าแวนหน้าแวน
ยูจีน
เอ้ยของดีออกยากจัง
ใจเย็นคุณบันออกมาตอนนี้ก็เป็นสนุกดี
สีน้ำเงิน สีเงิน
นี่
สามารถของสีเหลืองตัวนี้น่ารักผมชอบมาก
โอ้คือแบบหนึ่งในไปของมันเลย
ใช่ชื่อเพนคิลเลอร์
เดี๋ยวนึง เพนหนึ่งในลูกรักของโคชิบะรายการเลยนะ
ก็คือโคชิบะ ใช้ผมก็ใช้ เอ้ย
นี่ตัวนี้โคตรเท่กับเบรีน่าวาริเอนเต้
สังเกตดีมันเป็นแบบมีขอบด้วยเห็นปะ
ถือว่าดูดีนะ
เท่เท่เท่
ตัวนี้ถือว่าเก่งบอกเลย วันนี้ก็เป็นบาโล่นะ จี
บาโล่นะ
มา นี่วันนี้อารุส บาโล่
เดโดเฉาเดโดเฉาตัวนี้ ใส่กับโอเวอร์ลอดช่วงแรกๆเก่งมาก ใครที่เล่นโอเวอร์ลอดคือเก็บไว้เลยตัวนี้
ของดีของดี นี่
เป็นคิลเลอร์อีกแล้วไหนอย่างละหนึ่งคุณเฮ้ย
อุ้ย ฟูอาร์ตเปิดมาแล้ว
มาแล้ว full art ไปแรกเป็นลายๆของซอก้า
กับโซ่ตรวนแห่งความเครียดแค้น
อุ้ย full art สวยจัง ดูดีเลยอ่ะ
โอ้ ถูงามนะ
หรือผมควรจะไปเล่นสีเขียว
เปิดมาทำไมสีเขียววะไม่ได้เล่นเลย แม่งเอ้ย
<laughs> แม่งเอ้ย
ต่อไปต่อไป
คงได้เป็นภาษานเวทแล้วแหละ full art มาแล้วเว้ย
ชิ
มา
นี่
ตั้งไว้ตรงนี้กัน full art
เฮ้ย สีเขียวตัวนี้น่ารักจังไง ต่อไป โอ้ยซอก้าเพิ่งมาเลยอ่ะ
นี่มาแล้วนี่หน้าแวนของซอก้าโคตรเท่
เท่จัง
คำนึงจันเพลงอันว่างเปล่า
นี่อันนี้ก็เป็นออเดอร์ของออฟฟิศนะ
เฮ้ยซิสเตอร์นะจัง เฮ้ย
โอ้
โอ้
บาโล full art
บาโล full art
โอ้
ทำไมออกตัวที่กูไม่เล่นวะ
<laughs> ทำไมวะเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ full art มา2ใบแล้ว
แล้วมันก็เปิดได้นะคุณบัน ให้กูเปิดออกบ้างเถอะ แล้วออกมาแต่สีอะไรด้วยเนี่ย สีน้ำเงิน
เราต้องสีแดงใช่ไหม
เราสีแดง
สีแดงเธอไม่เกลือ
สีแดงกับสีเหลืองนี้ออกมาทำไมเป็นสีน้ำเงินสีเขียวน้ำเงินสีเขียวนี่คือเราไม่ได้เลยนะคุณบันมาต่อไป นี่อันนี้ก็เป็น ออเดอร์ของสีเขียว นี่กุ้งราม ไทย โอ้นี่อันนี้มาแล้วเฮกซ์ออก
หรือบางหน้าใช่เอาวะ อุ้ย ก็พีจีเท ไปซ้าย โอ้ เล่นสีแดง โอ้
ของคุกของคุกของคุก
อันนี้ PG Tech ของสีเงิน
เฮ้ย
แหละ
full art มาข้างหลังอะ
หาอะไรมันเหลือง trigger
โอ้ trigger
โอ
โอ้
้
full art
โห trigger สีแดง
เฮ้ยกูว่าอะไรเหี้ยกูเห็นฟอย
เอากูก็เห็นเหลืองๆก็ trigger แล้ว
นี่กับจักรพรรดิมังกรแห่งการฟื้นคืนดรักเวด้า
ได้แล้วโอ้ trigger
โอ้ยใบนี้ของโปรดผมแซ่บๆเลยนะคุณบันขอบคุณมาก
ผมเปิด3ใบแล้วนะตัวเนี่ยคุณลินใช้ไม่ได้เลย
แย่งกูเปิด
ดวงเกลือจริงๆ
ไอเด็กนี่ ไปไปโอ้ยงามมากนะ over trigger เนี่ย
trigger เขาสวย
แม่ได้ดักเวด้านี่ผมว่าไม่เกลือนะคุณบัน
โอ้ยโอ้หนึ่งใน over ราคาแพงเลยนะ
โอ้ยสีแดงสีโปรดผม ต่อไป นี่
เหลือง
เงิน โอ้จะออกอีกแล้ว
เกลือ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่น full art ป่ะเนี่ย
อะไร ไหน full art เกลือใหญ่ full art เอ้ยน่ารักดีเอ้ยจะบอกว่า
โอ้ กูไม่รู้ว่ากูเล่นหรือเปล่าแม่งสีเขียวโอ้สุดท้ายเลยเหี้ย อะ ชิง
เงิน
โอ้ไม่มีอะไรละ
เฮ้ย
ยัง
นี่ สองท้ายทิกสตาร์น้อง
มันจะออกมาเยอะเกินมั้งเนี่ย
สตาร์ ทิกสตาร์ ทิกสตาร์ทิกโอ้หน้าแวน
โอ้ ออฟฟิศมาแล้ว
ออฟฟิศ นี่มีเพิ่งเจอใบเดียวเองแสดงว่าต้องซื้อ4กล่อง
อาจจะเป็นงั้นก็ได้ไม่แน่ไม่แน่
โอ้ยเปิดเจอหน้าแวนออฟฟิศถือว่ายากนะเนี่ย ได้ เปิด1กล่องจะมี full art ทั้งหมด4ใบเนาะ
ใช่
เกลือไหม
ก็ไม่ถือว่าเกลือขนาดนั้นหรอกมั้ง
เพราะว่าได้ over แดงเนาะ
ได้โอแดงได้ดรักเวด้าของแซ่บ
ได้
บล็อกต่อไปเลยดีกว่า
มาวันนี้ก็ขอให้ได้ over ครบสัก4เถอะ
โอ้
โอ้เฮ้ยคุณลิน เราต้องผสานเว้ยแล้วเปล่าวะ
โอ้โห มาขนาดนี้นะผู้ใช้วิญญาณแห่งพิรุณปริศนาโซก้าโอ้โห งามมาก
อาร์ตต่อกันไหมเอามาดูดิ เอาลองไหน
นี่ นี่
อู้เท่จัง
เท่เท่เท่
ดูดูดู
แต่กูไม่ได้โซก้ากันวัน
แล้วดูดู
ไอ้
โซก้า
ชวิง วัดปะวัดปะ โอ
โอ้นี่ดี
้ลูกสมกับเป็นลูกรักผมจริงๆคุณบัน
เออไม่ได้อย่างนี้ดิว่าได้สักที
เย้กับเวอร์นาอารุส full art
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ทวงามมากไปอยู่กับดรักเวดาเลย
สักที
โอ้สักที
เปิดเจอของเล่นสักทีเนาะ
ต้องอย่างนี้ดิวะ
ไม่มีอะไรเลยเกลือ
ชื่อ
สีน้ำเงิน
เฮ้ยวาดปะเนี่ย
เยอะ เฮ้ยอะไรอ่ะใช่ถึงว่า
วาดปะเนี่ย
full art อะ
ไม่รู้มันดูดำๆแปลก
อ๋อถ้าดำแปลกๆอาจจะ full art ก็ได้มา
ๆโอ้ไม่มี
ว้า
คิดไปเองว่ะ
ทริกสตาร์ใบละ 3,000 มันเห็น full art
เฮ้ย
แดงๆนะเห็นป่ะ
เห็น
แดงๆนะ
โอ้วีจี
PG เฮ้ย PG full art
วีจี full art เอ้ยของดีของดี
อุ้ย แต่เราใช้
อาคาโยมิดีกว่า
<laughs> คายุมิ
ตัวนี้ waifu โหจะพลาดได้ยังไงแต่ก็สวยเหมือนกัน
โอ้ คือใบนี้เอาไปทิ้ง
เฮียแล้ว full art เลยคุณบัน
โอ้
สวยอยู่สวยอยู่
ออก full art ก็ออกเป็นของใช้อย่าง PG ก็ถือว่าโอเคอยู่นะไม่อยากได้ของที่มันแบบ ทิ้งในภาคอนาคตอ่ะ
อู้ full art
อะไรอะ อะไร
อาซึนแห่งสงครามทำลายล้างฟอร์ซัส
แป๊บนึงขออ่านหน่อยทีนี้ไม่สามารถถูกเลือกด้วยความสามารถของการคู่แข่งเมื่ออยู่ที่โจมตี hit counter blast เอ้ย counter charge soul charge มึงแค่กันเอฟเฟกต์การ์ดเอามาทำไมว่าของไม่ใช้เนี่ย
เฮ้ยเจ้า ทำไมมันออกมาอย่างสีแล้วหมอคุณบัน
อะไรอันหนึ่งอ๋อเขาแปะเลยว่าเอ้า
แปดแล้ว
ทิ้งเลยที่เหลือ
เสีย
เฮ้ยอาจจะมี Trickstar มาเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคุณลิ้น
มาลองเปิดดู
เอาเฮ้ยเปิดหมดเลยนี่
เปิดเลยเนี่ย
แจกหมดเลย
ติ๊กตา
จั่วคนไปไหม
เห็นไหม ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไป
เฮ้ยชุบเช็คโอ้ออฟฟิศ
เช็ค the drive เฮ้ยบาโลโอ้โหหน้าไปสองตัวเลย
โอ้เช็คตัวไร โอ้อันนี้อีเดน
อุ้ยสนุกไหมสนุกไหม เฮ้ยออฟฟิศอุ้ยมองนี่ออฟฟิศออกสองใบเลยไหม
อุ้ยวันนี้อาเวเต้
ใบสุดท้ายทิกสตาร์
คุยไม่มีเลย
กาก ทิกสตาร์ไม่มา
ผลประกอบการที่ได้ก็ได้ซอก้าตัวที่อะไรไม่รู้ฟอร์ซัสตีจีแดงแล้วก็เวอร์ดิน่าอาลุกซ์ลูกรัก
ถือว่าดีเพราะว่าในนี้มีของที่อยากได้3ตัวแต่นี้โง่ ไป เปิด ทริกสตาร์
ติ๊กสตาร์
โอ้วาดเรส
เฮ้ยชุบ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เปิดมาก็เล่นกูแล้วไอ้เหี้ย
เกลือไอสัตว์
สัตว์เขาแห่งพงไพรโกโนซาร่า
เกลือไป
สีเขียวโคตรเยอะเลยคุณมัน
โอ้เปิด มาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หุ่นยนต์แห่งความเร็วสูง ซูเบลสตัด
มันดูไม่ใช้เลยอ่ะ
แต่ละตัวที่เราเปิดได้นะคุณบัน โอ้ยหนอ
โอ้ยท้อท้อ
ไดโนเสาร์ ไป
Hello there.
ชึบโอ้โห
โอ้โห
อีเดน
บางทีมันออกไวเยอะ3ใบเลยเนี่ย
ตายห่า
กากจริงวะ โอ้ดีไม่ครบเดี๋ยวใบสุดท้ายแล้วบล็อกนี้
ชึบ
ทิกสตาร์
โอ
เฮ้ย้โอเวอร์ม่วงมาแล้วชื่อ
ยโอเวอร์ม่วง จักรพรรดิมังกรขุมนรกแห่งความแค้นกลอมาคิเอลนะ
เขาว่าใบนี้ถ้าได้ต้องผ่านพิธีกรรมบางอย่าง
โหคือเกาไข่
เกาไข่ได้โอเวอร์
โหเพิ่งเปิดได้ด้วยนะ
ใช่เหลือโอเวอร์อะไรที่ยังไม่ได้วะเหลือเหลืองปะ
เหลืองกับเงิน
ใช่เหลือโอเวอร์เหลืองกับโอเวอร์เงิน
ซึ่งเขียวออกมา2คือเคียอะไรวะ
นั่นแหละ ไม่ต้องการเว้ยแต่ได้โอเวอร์ม่วงมาแล้วเธอโอเค
ทิกชะตาโอเวอร์ก็ได้
โอเวอร์เทาไม่อยากได้
ยัง
ทริกสตาร์
โอ้ไม่ใช่ไม่มา
ไม่ใช่ จะหมดยังอีก4ซองอีก5ซองยังไม่ออกเลยอ่ะไอเล่นตัวจังว่าเนี่ย
ได้ทอง เฮ้ยจุ๊บ ไป เฮ้ย เฮ้ย เป็นคิดเลยปะ
ไปเที่ยวไหนก็ได้
เฮ้ยจุ๊บโอ
บ้อกแล้วมีผัวี
ของด ไม่ใช่โดนของดีเบรีน่าบาเดียนเต้นะ
โอ้ไม่ใช่ทิกสตาร์แต่ว่าก็โอเคได้เล่นอยู่ตัวนี้
หวาน ไม่เกลือหรอกไม่เกลือหรอกนี่ของดีของดี
จบกล่องนี้ดีใบเดียว
เหยียบกูไง
ดีใบเดียวเย้ยไปเปิดที่เหลือมันมีอะไรบ้าง
ไป
กี่กล่องแล้วเนี่ย
ดี 3กล่องละ
สอง เฮ้ยกล่องสุดท้ายเหรอ
เออกล่องสุดท้ายแล้ว
อ๋อจังวะ เดินทางมาไวกว่าที่คิด
มา กับกล่องสุดท้าย
ทิกสไตล์นี่แหละ โอเวอร์เลยได้ไปครบเลย โอ้ย
มาเป็น เปิดมา ได้
ดีแล้ว
ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้
เฮ้ยยัง
เอ้ย เอาว่านี่เปิดลุ้นทีละอันเลยเนี่ย ชืบ ชืบแล้วก็ ชิงไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างงี้ดีวะ
อย่าเพิ่งออกไม่ ออกจนใจเป้วอ่ะเอาแล้วแหละไอ้เหี้ย เอ้ยอย่างนั้นดิวะ
เฮ้ยออกยากอย่างนี้ผมว่าใช่แน่ๆ
ให้ได้ลุ้นหน่อย ทิกสตาร์
รถผมได้กลิ่นติ๊กตาอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
ปรึง ชิงโอ
เฮ้ย PG
้ PG Tech ของสีเหลือง
ได้ใช้ฟูอาร์ถือว่าดี
งามงามงาม
ของใช้ นี่เราไม่ได้โอ้เทาแล้ว
<laughs>
โอ้
โอ้ไม่เฮียอะไรเยอะแยะไม่ซัด
ย
ตายหาแล้วกู
โอ้ยเกี่ยวสามใบแล้วกูนี่
เจ๊ง
เจ๋งเจ๋ง มันไม่ใช่ โอ้ยเล่น กี่ใบแล้วเนี่ย
สอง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 
สองสองอยู่สองอยู่สองอยู่
ไป ไปก่อน
โอ้เทานะโอ้เทานะ เฮ้ยยัง
ดู
นะ โอ้เทาเหรอเฮ้ยไม่เหลือเฮ้ยยัง
ชิงโอ้ยัง
เฮ้ยยังเล่นเฮ้ย อีกสองใบใช้ได้อยู่เล่นเลยลุ้นอยู่นี่ลุ้นอยู่ โอ้เทาดิโอ้เทาก็ได้เหลืองไม่ต้องมาก็ได้ ขอเทาได้ปะ เอ้ยยัง
เธอกลายเป็นว่าล้นไม่อยากให้มันออกมาแล้ว
ไม่อยากออกโอเวอร์
กูไม่อยากจะแล้วความจริง
เราไม่ได้ เฮ้ยแต่มันเป็นออกโอเวอร์ไปแล้วอ่ะ
เออ
จะออกอีกเหรอวะ
ไม่รู้ไม่แน่ ออกไปแล้ววะอันนี้กู full art แน่
ไม่ใช่ เชื่อเอ้ยมันดำ full art
ๆหนึ่งสอง
โอ้ฮิว
trigger
นั่นแหละฮิวเอามาต่อได้
เออแต่มัน heal trigger
เออได้อยู่
เยอะอยู่ไปสุดท้ายแล้วคุณมัน ฝากด้วยฝากด้วย เกียวเยอะจังวะ
มาอยู่คุณลือกับผมมาเปิดพร้อมกันดีกว่า
เกียวเปิดมาเป็น PG เหมือนกันเลย
เฮ้ยเปิดมา PG เลย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันมีของเหมือนกันมีของเหมือนกัน
เปิดดิเปิดเลยมา เออแล้วผมเป็น
โอ้
เท้า สักที
โอ้เท้า ได้โอ้เท้าแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
ได้อยู่
พอแล้วบอกดีโอเคแล้ว
โอ้เหลืองก็โง่
โอ้เท้าแล้วโอ้ย
ไปหาซื้อแยกเอานะโอ้ซื้อแยกอะ
ไปแรก
โอ้เป็น killer เปลี่ยนแล้วเป็น killer เลิกปล่อยก็ยังดีนะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไหนดู ไม่ใช่ ยูจี
ยูจี โอ้
โอ้ยมันเกลือจังว่าเป็นตัวที่กูไม่เล่นเลยสัตว์
โอ้ยแต่คิดในแง่ดีแล้วเราก็ได้ over มาถึงสองแบบเลยนะ
โอเคครบแล้วใช่ไหมเนี่ยที่เหลือไปหมดแล้วทิกสตาร์ไม่มีเลย
แก่
มาเป็นไงบ้างสำหรับการเปิดบล็อกเดี๋ยวนี้ครับคุณลินเป็นไงครับเป็นไง
ก็ ว่ามันเร้าใจดีนะ สำหรับการเปิดบล็อกของแวนการ์ดก็ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเคยเปิดของแวน
รู้สึกว่ามัน ได้ตัวไม่เท่เลยวะ
<laughs> ตัวไม่เท่เลยโอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้นี่ ได้มาถึงสองแบบ งามไม่บันแถมนี่โอเวอร์ลูกรักผมดรักเวด้าโห
ใช่
ถือสวยนะคุณบันเปิดได้ขอบคุณมาก
แต่ผม ได้โอเวอร์เทาโอเค
เออโอเคอยู่
นะก็ถือว่ากลางๆเนาะ
เออกลางๆไม่ได้ดีหรือไม่ได้แย่ผมว่ามันก็ถือว่าดีนะเราได้โอเวอร์แดงอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ใช่ โอ้ยแต่โอ้เขียวเยอะมากเลย
เออเฮียแย่วะ
นั่นดิ
ไปสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคุณบันกูเหนื่อยเหลือเกิน งั้นเราก็มาพูดประโยคปิดคลิปกันดีกว่านะครับคุณบันนะ
มาคลิปที่แล้วนะ
เออใช่เหมือนคลิปที่แล้วนั่นแหละ
มา
หนึ่งสองสาม แล้วเจอกันคลิปต่อไป โอ้กูรู้แล้วเพราะอะไรคุณบัน
เพราะอะไร
เพย์แบทที่เราใช้อ่ะ
เออ
มันสีอะไร ก้นผมมึงเนี่ย